My mind is in a different place. I haven't been awake for years. I know you try to bring me back. It's in my veins. I will soon be on my feet. I knew that you would rescue me.
ครับวันนี้ผมจะมาดูลูกชิ้นไม่ใช่ละ <laughs> นี่ครับผม เชิญเลยครับพี่ โตโยต้าอันติสนะครับผมยาเดินทางมาจากจังหวัดนครพนมพี่มากับแฟนนะมาดูรถคันนี้โตโยต้าอันติสนะ ปี สองพันสิบ ครับผมต้องบอกว่า อาชีพเกษตรกรครับเซ็นวันเดียวรู้เรื่องพี่เราก็มีบริการนะพี่ยาไม่สะดวกมา เราส่งรถถึงหน้าบ้านนะนครพนมก็ประมาณสามร้อยกว่าโลนะ ฟรีพี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะต้องบอกว่านี่นะครับพาดูหน่อยสภาพรถก่อนส่งทุกคันนะ คันนี้ผมเช็คเองเลยเข้าศูนย์เช็คให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้เรียบร้อย อ่าวันอันนี้กี่วันถึงครับพี่บุญช่วย
วันเดียวครับ
วันเดียวถึงนะพี่พรุ่งนี้ถึงพี่ยารอรับรถได้เลยครับอย่างที่เราบอกครับสามเหลี่ยมออโต้พี่รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะใครอยากได้แบบนี้พี่ติดต่อผมได้ที่เบอร์ครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก สี่พี่เดี๋ยวให้ดูรถเลยน้องสาดกล้องเข้าไป มีรอเจ้าของอยู่นะอีกประมาณสองร้อยคันพี่ต้องบอกว่ารีบเลยนะครับ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ
In time, you'll see you and me.